สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมลัคนาต่อไปนะครับผมลัคนาพฤษภครับผมสิบเจ็ดกันยาจนถึงประมาณสิบแปดตุลานะครับผมในลูกแก้วลูกที่เก้าของเราแล้วลูกแก้วแห่งความงามนะครับผมก็อย่างที่บอกเนาะว่าเดือนนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีกันนะครับผมก็ลูกแก้วเราก็เลยเป็นลูกแก้วของผู้หญิงลูกแก้วแห่งความงามนะครับเดี๋ยวมาฟังกันนะครับเสียงอาจจะเซ็กซี่นิดนึงนะครับเบานิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ไหวไม่ไหวจะตะโกนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมนะอามาดูกันผมว่าลัคนาราศี เอ่อ พฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะนางแบบเราชื่อ คาเดโกะ คาดิโกะนะครับอืมเนาะประมาณนั้นอ่ะเรามาดูเฟสทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดสี่เฟสนะครับสี่เฟสด้วยกันที่เป็นเฟสเล็กๆของดาวย้ายดาวอาทิตย์ย้ายดาวพุธย้ายดาวพฤหัสย้ายและดาวศุกร์ย้ายนะครับผมแล้วก็เราก็แบ่งสี่เฟสเนี่ยออกมาเป็นสองเฟสเล็กๆนะครับสองเฟสใหญ่ๆนะครับเพราะว่าแบ่งตามการเคลื่อนไหวของดาวพฤหัสนะครับเพราะว่ามันมีการวิปริตของดาวพฤหัสเกิดขึ้นนะดาวอาทิตย์เองย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารนะครับก็ถือว่าดาวอาทิตย์เองเนี่ยเป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบเราก็จะต้องรับผิดชอบกับบริวารของเราหรือการงานค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่า ตำแหน่งเนี้ยดาวอาทิตย์เขาเป็นพินทุบาท ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นพินทุบาทนั่นหมายถึงว่ามันเป็นจุดเสียของดวงชะตาพอมันเป็นจุดเสียของดวงชะตาขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้การงานหน้าที่การงานต่างๆตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันไปได้ช้ากว่าคนรุ่นเดียวกัน คนที่มีดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของปุตตะในดวงเกิดคนเนี้ย คน รุ่นเดียวกันเนี่ยเขาไปซีไหนกันหมดละ เขาเป็นรุ่นไหนกันหมดละเรายังอยู่ซีเท่านี้เรายังมีการงานความเจริญก้าวหน้าเรายังอยู่แค่นี้เลยเพราะดาวอาทิตย์เราเป็นปุตตะนั่นเองนะครับทีนี้ดาวอาทิตย์เป็นปุตตะเนี่ยความดีเนี่ยอาจจะไปตกอยู่ที่บริวารของเราเช่นใครมีลูกหลานที่กำลังสอบใครมี บริวารที่กำลังเลื่อนตำแหน่งอ่ะบริวารเราจะได้เลื่อนตำแหน่งลูกหลานเราจะได้ เข้าเรียนประมาณนี้นะครับตัวเราเองอาจจะไม่ค่อยได้หรือมาทีหลังเพราะว่าปุตตะแปลว่าตามมาทีหลังนั่นเองนะแต่ก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าดีแต่ทีนี้มันตามมาทีหลังแล้วมันจะเข้าอริในเดือนหน้าเราก็ต้องไปเร่งมัน ไปเร่งมันด้วยการเจรจาครับผมเพราะว่าดาวพุธมันเสิร์ชอยู่ในตรงนี้หนึ่งสี่คือการทำสัญญาข้อตกลงดาวพุธมารอแล้วดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาก็ไปพูดไปเจรจากันนะครับไปพูดไปเจรจากันไปทำสัญญาข้อตกลงกับบริวารหรือเกิดการทำสัญญาข้อตกลงที่เกิดขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะมันก็เล็งไปที่ลาภะนั่นแหละนะครับแล้วก็พอในช่วงต่อไปก็คือช่วงของวันที่ยี่สิบแปดกันยาจนถึงประมาณยี่สิบ สาม ตุลานะครับ ดาวพุธนะครับก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของ อริครับผมนะครับ จากที่เป็นปุตตะนานย้ายเข้าอริละ แสดงว่าดาวอาทิตย์เดี๋ยวมันก็ต้องย้ายเข้าอริใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นดาวพุธที่อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเสียหายครับผม ดาวพุธที่ย้ายเข้ามา มันก็กลายเป็นพุธอริต้องระวังในเรื่องของคำพูดของตัวเอง ระวังในเรื่องของการเจรจาค้าขายอาจจะมีปัญหา แล้วอังคารอยู่นี้ก็คืออังคารประอยู่แล้ว ถูกไหมครับ อังคารประก็กลายเป็นว่าบริวารหนีที่จากกลับมาเป็นศัตรูนะครับ มันก็คือศัตรูจากบริวาร แล้วก็ไม่กล้าไม่ขยันจนทำให้เกิดอุปสรรคในชีวิตขึ้นได้ เพราะนั้นก็ถือว่ามันก็คือดาวที่เสียในดวงอริเลยหนึ่งอ่าหนึ่งดีสี่เสียสามเสียนะครับ แล้วก็ไปช่วงที่สามเป็นดาวพฤหัสย้ายสองตุลาจนถึงประมาณยี่สิบสามธันวาดาวพฤหัสย้ายมนและเป็นมหาอุดนะครับ จากที่เขาอยู่ในเรือนของกระดุมพระการเงินสิ่งที่ติดตัวมานะครับ การเงินสิ่งที่ติดตัวมา ถือว่าพฤหัสโอเคอยู่นะ ใช้ความรู้ความสามารถใช้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับ เขาก็จะย้ายเข้าสาชะนะครับ ก็กลายเป็นเพื่อนคนรอบข้าง มีผู้ใหญ่มีคนรอบข้าง เป็นมนก็แปลว่าผู้ใหญ่เก่าๆ มหาอุดก็แปลว่าอาจจะดูดีดูมีออร่าดูเป็นพวกทนายความหมอหรือนักวิชาการเข้ามาช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยหรือเราได้คบหากับคนที่มีลักษณะแบบเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเองก็มีมนุษย์ยูอยู่ถูกไหมครับห้าศูนย์มันก็คือคนแก่อยู่ละ มันก็อาจจะคบคนแก่อะไรเงี้ยได้ไหมหรือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำกับสิ่งรอบข้างนะครับนั่นถือว่าดาวย้ายมาไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนั้นคือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์จากที่อยู่ในพันธุขวนขวายหา อยากได้เงิน อยากได้ความรักนะครับ มันก็ย้ายเข้าปุตตะบริวารนะครับ ก็ถือว่าหกไม่ได้เสียหายอะไร แต่ตัวมันเนี่ยเป็นนิจนะครับ พอมันเป็นนิจปุ๊บเนี่ย มันก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เรียกว่า โอ้ย เอาความรักแบบไม่ดีมาฉันก็เอาเนาะ การเงินฉันจะอาจจะมีปัญหาเข้ามาแล้วฉันก็ปวดหัว เอ๊ะ ใช้จ่ายยังไง ใช้เงินเปลืองตัว ใช้ผัวเปลืองใจ อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะมันเข้าปุตตะไง บางทีมันก็เป็นความรักของเด็กๆ เด็กๆเข้ามาคบหาเรา หรือบางทีมันก็เป็นเรื่องของเด็กๆเนี่ย เด็กๆในสังกัดมีปัญหาในเรื่องของความรัก เราก็ต้องไปช่วยเหลือไปบริหารไปให้คำปรึกษากับเขานะครับ เพราะนั้นถือว่าดาวศุกร์เข้าปุตตะเนี่ยจริงๆไม่ได้เสียหายอะไร แต่เพียงแต่ว่ามันมีตำแหน่งเป็นนิจนะครับ เพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการอะไรอาวรณ์ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับ เพราะนั้นถือว่าหกเนี่ยอาจจะแก้ได้นะ เพราะนั้นถือว่าการที่ย้ายมาเนี่ยมันก็จะมีสี่มีสามที่เสียหนึ่งดี ห้าดี หกดีนะครับ ดูกลับไปอ่าสามเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าตกอรินะครับ ก็เป็นอริไปนะครับ เสร็จแล้วก็ดาวเจ็ดดาวแปด ดาวพฤหัสเองเนี่ยเขาอยู่ในกระดุมพระนวางของเขาเนี่ยก็คือนวางที่เจ็ดเพราะนั้นเขาก็เป็นกระดุมพระกระดุมพระผู้ใหญ่นำมาซึ่งโชคลาภถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยพอ ดาวพฤหัสย้ายลงมาเขาก็มาเข้ามานวางที่หนึ่งเป็นสัจจะสัจจะเพราะนั้นเขาก็มีเพื่อนเป็นผู้ใหญ่ อ่ามีเพื่อนเป็นผู้ใหญ่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆแน่นอนถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรดาวเสาร์อยู่ในเรื่องของกรรมะการเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานการบริหารการดูแลเกี่ยวกับแม่เกี่ยวกับผู้หญิงเนาะเสาร์เองนวางสุดท้ายของเขาก็เป็นเสาร์ที่เก้านวางก็เป็นกระดุมพระเหมือนกันเป็นกรรมะสร้างการเงิน กรรมะสร้างการเงินก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรแต่พอหวังวันที่สองตุลาเจ็ดจะเข้าไปนวางที่แปดนวางที่แปดคือตัวเราเลยแสดงว่ากรรมะทับลัคนานะกรรมะทับตนุแปลว่าอะไรงานเต็มเต็มเนาะท่วมเลยอืมช่ำเลยเพราะนั้นก็ถือว่าเออดีแหละอืมดีแหละนะแล้วก็แปดตกอยู่ในเรื่องของกรรมะนวางของเขาคือนวางที่เจ็ดทั้งช่วงเพราะนั้นแปดจะต้องเสียหายครับเพราะว่าเขาเป็นแปดกรรมะวินาศะเพราะนั้นแปดเขาเสียหายตลอดช่วง นะครับแปดเป็นกรรมะกรรมะอะไรกรรมะวินาศะการกระทำเกี่ยวกับเรื่องของความตายการกระทำเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เสื่อมลงหรือการงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะเสื่อมลงได้เนาะแต่งานพวกนี้อาจจะเป็นงานแบบแปลกๆนะงานแบบราหูอะงานกลางคืนเออหรือว่าอาจจะแบบว่าบัญชีม้าที่ฉันได้เปิดมาเพื่อเล่นหวย อาจจะกลัวว่าเขาจะจับฉันก็เลยหยุดเล่นอ่าได้ไหมได้เนาะเพราะว่าดาวอาทิตย์นะมันเป็นงานประจำราหูเนี่ยมันเป็นพวกงานกลางคืนนะเพราะนั้นมันก็ตีความให้ถูกว่าแปดกรรมะฉันอาจจะทำอะไรแปลกๆมาก่อนแต่ตอนเนี้ยฉันเลิกทำแล้วอ่ะประมาณนี้นะครับถือว่าแปดเสียนะครับมนุษย์อยู่อยู่กับตัวเราเลยเจ็ดปีตอนนี้อยู่ทับตัวเราเพราะนั้นชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับชีวิตต้องมีการหา passion ชีวิตต้องมีอะไรสักอย่างที่ต้องปรับเปลี่ยนวางแผนให้เติบโตขึ้นนะครับช่วงเวลานี้เราเองอาจจะรู้สึกคิดมากคิดเยอะเพราะมนุษย์ยูคือเพอร์เจอร์มนุษย์ยูคือกว้างไกลมนุษย์ยูคือ passion ใช่ป่ะมันอยู่กับตัวเราเลยเราก็คิดมากคิดเยอะพายเรือทวนอ่างไหมหรือคิดวกวนอ่าส่วนเกตมาอยู่กับเราอีกก็กลายเป็นไอเดียสร้างสรรค์ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดสองตัวมันรวมกันไปปุ๊บเป็นโลปัสสะ นะครับคนลัคนาราศี พฤษภก็เลยอาจจะเป็นโลปัสสะได้เพราะว่าเกตก็อยู่กับตัวมนุษย์ก็อยู่กับตัวไอ้มนุษย์มนุษย์ยูก็อยู่กับตัวเพราะนั้นเราก็แยกให้ถูกว่าเกตอาจจะทำหน้าที่ในการกระตุ้นหรือเกตทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆส่วนมนุษย์ยูคือวางแผนเป็น step step เอาไว้อย่าไปคิดวกวนอ่ะแค่นี้มันก็จบละนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าศูนย์กับเก้ามาดีนะครับงั้นก็ไม่เสียหายอะไรเนาะแต่ดูก็คือครึ่งๆอ่ะสำหรับคนลัคนาราศี พฤษภนะครับ การงานเป็นปุตตะเนาะเข้ามาทีหลังลูกหลานได้ดี เจรจาค้าขายต้องระวังนะครับความกล้าความ ขยันต้องมีนะครับได้ลาภจากสิ่งที่เอ่อ เราอาจจะทำขึ้นมาจากพฤหัสก็ได้ได้ลาภจากพฤหัสก็ได้ได้ลาภจากสิ่งที่เป็นไอเดียสร้างสรรค์ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดก็ได้หรือได้ลาภจากผู้หญิงก็ได้ นะครับเพราะเสาร์ก็เป็นผู้หญิงแต่เราอาจจะหยุดในการทำบางสิ่งบางอย่างพวกอโคจรหรือไม่มูอ่ะเลิกมูดีกว่าคนนี้รู้สึกแบบว่าเอยเอาเงินฉันไปนู่นนี่นั่นฉันเลยเลิกมูอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าดาวไม่เสียหายอะไรนะครับช่วงเดือนนี้มันจะตีความแบบเรียบๆเนาะตีความแบบเรียบๆเพราะว่าอย่างคนราศีพฤษภเองมันมันก็ เรื่อยๆอ่ะนะดูดาวแล้วก็เรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเด่นแบบว่าคาบพริกคาบดอกอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าธรรมดาธรรมดาแต่ไพ่ การงานเก้าดาบปวดหัวชิบหายเลยนะครับฝันร้ายของการงานก็อาจจะเป็นหนึ่งปุตตะก็เป็นไปได้เนาะการเงินของฉันเป็นยังไงไปไหนไม่รอดอยู่กับที่ไม่รู้จะทำยังไงดีก็นิ่งๆไปก่อนเรื่องการเงินแต่ในเรื่องของความรักนั้นเข้ามาเป็น The Sun สว่างไสวโลโต้เลยจ้ะนะก็ถือว่าอ่า The Sun ดีงามนะครับผมในเรื่องของความรักและสุขภาพของคุณเป็น Eight of Cups อ่าได้รางวัลในเรื่องของการที่คุณได้ดูแลสุขภาพดีมันก็เลยไม่ได้เจ็บป่วยอะไรแล้วก็สิ่งที่คุณปรารถนานั้นตอบว่ามันเป็น Nine of Swords นะครับคุณปรารถนาจะทำอะไรคุณต้องเหมือนกับขี่กระเรียนตัวเนี้ยไปให้ถึงนั่นถือดาบขี่กระเรียนแล้วไปให้ถึงจุดมุ่งหมายอัศวินยังต้องรับหน้าที่ในการที่จะจัดการสิ่งต่างๆให้เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับนี่คือลัคนาราศีพฤษภเดือนนี้ง่ายๆไม่ยากอะไรนะครับผมแล้วก็ประกอบด้วยเสียงก็ไม่ไหวแล้วก็เลยอาจจะทำนายแบบสั้นๆทีนึงนะครับสวัสดีครับ